สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทาน แคบหมูนะครับ กากหมูนะครับ คือกากหมูนี่นะครับ กากหมูนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ น้องมีตังก็ทานอร่อยไหม นี่ครับ เรามีน้ำพริกด้วยนะครับ น้ำพริกที่คุณย่าตำนะครับ แล้วก็มีซอสให้น้องมีตังนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อลองชิมกับน้ำพริกนะครับ นี่นะครับ นี่ครับมีตังทานไหม ทานน้ำพริกไหม พ่อทานเอง อือหือ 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 อร่อย กรอบมากครับ นี่นะครับ
ว่ามันดึกอะ
ชิมอีก อ่ะ
ที่อันนี้
เอาไหม
ไม่เอาให้ว่ากินไป
อือหือ อร่อยครับ อือหืออร่อยไหมลูก ป้อนพ่อไหม ป้อนพ่อไหม อุ้ย ทำไมทำอย่างเงี้ย
เอาไหม พ่อ
โอ้โหจิ้มเยอะเลย
นี่อร่อยไหม
พ่อจิ้มให้หนูมั้งไหม
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาพี่เพชรไม่เอาพี่เพชร ให้พ่อกินไป
หกหมดแล้ว
เอาอันนี้
นะครับ นี่นะครับคือนี่นะครับ อร่อยนะครับตรงนี้นะครับบรรยากาศของเรา
อันแดงมา อันแดง อันแดงน่ะ อันแดง
พ่อหา
พ่ออันแดง
เอาเล็กๆใช่ไหม
อันแดงใช่